เช้าวันที่ 21 พาพี่น้องมาอัปเดตถั่วพุ่มฝักยาวแบบไร้ค้าง อยู่สวนหนีน้ำพี่น้องจ้า ตั้งชื่อสวนนี้ว่าสวนหนีน้ำ บรรยากาศครึ้มอีกแล้วพี่น้องจ้า บ่พ้อแดดมานี่จะพออาทิตย์แล้ว 1 สัปดาห์แล้วที่เราไม่เจอแสงแดดนะคะ เดี๋ยวพากลับกล้องเบิ่งนะคะ สำหรับถั่วพุ่ม ถ้าผู้ใดติดตามมาแต่เริ่มต้นจะเห็นว่าแปลงนี้ลงปลูกไปเมื่อวันที่ 27 มิถุนา 2567 ทุกครั้งที่ถ่ายคลิปอีหล่าจะบอกวันที่ปลูกนะคะ บัดเทื่อผู้ใดที่เพิ่นติดตามใหม่ เพิ่นอาจจะยังบ่ฮู้ ส่วนผู้ที่ติดตามมาโดนแล้วก็อย่าทันฟ้าวเปิดทันฟ้าวหน่ายกันเด้อจ้า อีก 6 มื้อ อีก 6 มื้อครบเดือน ตอนนี้เพิ่นก็กำลังแตกกิ่งแตกก้านออกมา แบบเขียวแฮงพี่น้องจ๋า เขียวดีมากแล้วก็งามมาก อุ้ย เป็นตาสะออนเนาะพุ้นนะ เป็นตาออนซอน เขียวตะพึดตะพือ เขียวแตกสวดๆ เลยพี่น้องจ๋า ปาติโทโพธิทัง คักแน่ กระดอกกระเดี่ย หลายๆ คนอาจสิยังบ่เคยเห็นนะคะ ว่าถั่วพุ่มฝักยาวเป็นแบบใด เลื่อนเบิ่งอยู่หน้าโปรไฟล์ก็ได้พี่น้องจ๋า แต่สำหรับผู้ที่เพิ่นติดตามมาโดนแล้วเพิ่นก็อาจสิฮู้ แล้วก็อาจสิเห็นว่ามันเป็นแบบใดนะคะ เช้านี้พาพี่น้องมาอัปเดตเบิ่ง จะพาอัปเดตซุมื้อล่ะพี่น้องจ๋า ถ้าจนกว่าหน่วยเพิ่นสิออกนะคะ อย่าฟ้าวเบื่ออย่าฟ้าวหน่ายกันเด้อพี่น้อง ผู้ใดสั่งเม็ดพันธุ์ไปแล้วปลูกแล้วเป็นจั่งใดคอมเมนต์สู่อีหล่าฟังได้เด้อ ปลูกแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ ข้อดีของการคลุมพลาสติกอีหล่าสิเว้าให้ฟัง ถ้าเฮาคลุมผ้า น้ำก็จะบ่ได้อื่น เพราะว่าอีหล่ายกร่องขึ้นประมาณ 10 เซนได้นะคะ 10 เซน คืบหนึ่งถึง 2 คืบนี่แหละ ประมาณนี้ แต่ปานนั้นน้ำก็ยังสะดินไปนะคะ สะดินไปเบิดเลย แต่สังเกตเบิ่งผักที่อยู่ร่องกลางบ่ได้หดน้ำ เอ้ย บ่ได้คลุมพลาสติก มันจะอึนน้ำ ต้นจะเหลืองนะคะ แล้วก็ได้กินอาหารบ่เพียงพอ ต้นเพิ่นก็จะเหลืองประมาณนี้นะคะ แต่ว่าอันนี้ก็คือเขียวงามดีขนาดนะคะ อีหล่าฉีดฮอร์โมนบำรุงเพิ่นไปพี่น้องจ๋า ฉีดกับ เอ้ย ไม่ใช่ ฉีดผงดำ ผงดำไป ตอนนี้ต้นเพิ่นก็ โอ้ย งามขนาด สวยขนาดพี่น้องจ๋า เป็นตาสะออนเนาะ เอ้ย เป็นตาออนซอนหลายพุ้นนะ เช้านี้พาพี่น้องมาอัปเดตนะคะ เพียงเท่านี้ พี่น้องอย่าลืมกดใจกดติดตามช่องอีหล่าไว้เด้อ เดี๋ยวจะพามาอัปเดตเรื่อยๆนะคะ สำหรับถั่วพุ่มฝักยาวแบบไร้ค้าง ถ้าเบิ่งว่าหน่วยมันสิเป็นจั่งใดพี่น้องจ๋า สำหรับคลิปนี้ไปแล้วจ้า